สวัสดีพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ยายติ๋วกะได้เอาไม้ชนิดนี้มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง ไม้นี่มันกินแมงเด้ เวลาแมงวันหรือแมงอิหยังบินมาสิ มันสิงับปั๊บเลยแหมพี่น้อง ยายติ๋วก็ยืนสังเกตเบิ่ง เออ มันคือดีแท้ ยายติ๋วก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อผู้ใดอยากซื้อมาตั้งไว้ขอบหน้าต่าง หรือว่าตั้งไว้บ่อนใดก็ได้จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เป็นประโยชน์ที่ดีอยู่เด้ เวลามีแมงมีหยังบินมาจั่งซี้ ไปจับมันสิ มันก็งับปั๊บเลยแหมพี่น้อง ยายติ๋วว่า โอ้ มันก็มีหลายแบบหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายติ๋วก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เพื่อผู้ใดอยากได้ ผู้ใดมัก ผู้ใดอยากซื้อไปตั้งไว้อยู่ในครัว หรือว่าอยู่ห้องรับแขก อยู่ไสก็ได้หมดพี่น้อง มันบ่กระถางใหญ่เด้ กระถางน้อยๆ เฮาซื้อไปเฮาก็ตั้งไว้ มันเป็นคล้ายๆ อันไม้ประเภทอันกระบองเพชรนั่นล่ะพี่น้อง ยายติ๋วว่า เพราะว่ามันบ่มัก มันอยู่แบบ อยู่จั่งใดล่ะ งามงามพี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่น เวลาแมงเข้าไปจั่งซี้ มันเป็นตัวกินแมงแหมพี่น้อง ยายติ๋วก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ยายติ๋วไปตลาดก็ไปร้านขายดอกไม้ก็ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง อันใดเป็นตาถ่ายมา ที่มักนะ ยายติ๋วมัก ยายติ๋วก็ถ่ายมาเด้อพี่น้อง อันใดยายติ๋วบ่มัก ลาวก็บ่ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะ กับแนวถ่ายดอกไม้นี่ล่ะ ไม้กินแมงมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กระถางน้อยๆ หนึ่งเด้ล่ะ ก็บ่แพง นี่มันมีหลายสายพันธุ์พี่น้อง งาม ก็หลายๆ อย่างหลายๆ แบบ เบิ่งแบบใหญ่แล้วก็มาเบิ่งแบบน้อยพี่น้อง ซุมต้นใหญ่ๆ พันธุ์ใหญ่ๆ ก็มี แต่ว่ายายติ๋วไปพ้อมื้อนี้ พ้อซุมต้นน้อย ยายติ๋วก็ถ่ายมา มันก็คือกันนั่นล่ะพี่น้อง พันธุ์นี่น่ะสูงเคียงขาเข่ายายติ๋วพุ้นก็มี แล้วแต่บ่อนเพิ่นปลูกงาม อันนี้คือพันธุ์น้อยๆ เขาเจ้าเอาตั้งโต๊ะตั้งหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง คันผู้ใดมักก็ซื้อเด้อพี่น้อง ซื้อไปตั้งไว้ในครัว ในห้องรับแขก ตั้งไว้ข้างหน้าต่าง มันบ่ได้เกะกะ มันบ่ได้ใหญ่ น้อยๆ หนึ่ง แล้วก็งามเป็นตาฮักพร้อมพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือจั่งมันมีหนามแหม เวลาแมงวันบินเข้ามามันก็งับปั๊บ เบิ่งดีดี <laughs> ยายติ๋วละมัก ยายติ๋วก็ยืนสังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้ยายติ๋วก็ได้ต้นไม้ชนิดนี้มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ